กุ้งค่ะ นี่พี่น้อง ล้างน้ำมาเรียบร้อยเด้อ ล้างน้ำโซดา น็อกน้ำแข็ง ล้างน้ำโซดามาเรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินนี่ค่ะ ตำหอยเชอรี่ค่ะ ตำหอยเชอรี่ แล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะ มีทีเด็ดของเฮานำ กุ้งค่ะ นี่พี่น้อง ล้างน้ำมาเรียบร้อยเด้อ ล้างน้ำโซดา น็อกน้ำแข็ง ล้างน้ำโซดามาเรียบร้อย นี่ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้พ้อกันโดนค่ะ เฮ็ดแต่คลิปอันเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ คึดฮอดกันบ่ <laughs> นี่ค่ะ ผักของเฮานะคะ ก็สิมีผักบุ้งนาค่ะ มะเขือเปราะ แล้วก็สิมีอันมะระขี้นกแหน่จักหน่อยค่ะ ไปลักเอาของลุงมา <laughs> ขอเพิ่นมาน่ะล่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ ที่แรกว่าสิไปถ่ายอันอยู่นายายค่ะ แต่ว่าฝนมันตกพี่น้อง ก็เลยแบบถ่ายอยู่บ้านก่อน นี่เป็นมุมหลังบ้านนะคะเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปถ่ายอยู่นาพุ้นละ นี่ค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าวแล้ว นี่ แซ่บ ปิดพัดลมก่อน สิไปถ่ายอันวิวทางอื่นก็ฟ้าฝนก็บ่เป็นใจ หาซื้อยากขนาด ทางหนูมันบ่ค่อยมี ก็เลยไปขอเอานำลุง เพิ่นปลูกไว้ ได้บ่หลาย ได้นิดเดียวค่ะ สดน้ำ ผักบุ้งนา ไปเก็บเอาค่ะ หอยเชอรี่ก็ไปเก็บเอา บ้านหนูมันอยู่ไกลจากตลาด มันหาซื้อของยากค่ะ ล้างน้ำแล้วก็ นอกน้ำเย็นแล้วก็ ล้างน้ำโซดามาเรียบร้อย บรรยากาศตอนแรกนะคะเด้อ แสงก็ใกล้จะมืดแล้วไปถ่ายข้างนอกบ่ได้ ฝนตก อีกอย่างมันก็ไปยากค่ะหนูไปผู้เดียว หนูก็บ่กล้าไปไสมันผู้เดียวแม่เนาะ เราเป็นผู้หญิง อยากไปถ่ายทางอื่นอยู่แต่แบบ มันไปยากค่ะ สายสดน้ำ จ้ะ กุ้งก็เอามาจากตาคือเก่าค่ะเพิ่นไปใส่ มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แซ่บ ใส่กุ้งอีกก่อน ตอนเล็กน้อย บ่กินเลยมะระขี้นกมันขม พอใหญ่มาบ่พอ <laughs> มัก คืออยากค่ะตำบักหุ่งบ่ได้กินโดนละ ข้าได้เฮ็ดคลิปอันเฮ็ดแนวกินเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้ของแซ่บก็เลยอยากกิน อยากกินให้เบิ่ง มันถ่ายอยู่บ้านหนูน่ะ มันยากค่ะ ที่หนูอันไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดแนวกินนะเพราะว่า มันถ่ายอยู่บ้านมันยาก ใช้สิมีเสียงเพลงเขาเปิดมาแบบเนี้ยมันก็สิเข้ามาในคลิปเสียงอะแล้วพอมันเข้ามาในคลิปมันก็สิติดลิขสิทธิ์ มันมีคลิปหนึ่งค่ะที่หนูเฮ็ด แล้วมันมีเสียงเพลงเขาเปิดแบบเนี้ย คลิปนั้น <laughs> ติดลิขสิทธิ์เลย เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปอันถึงโซ่เลยอาศัยแบบว่าถ่ายคลิปเฮ็ดแนวกินเอา เพราะว่า เฮ็ดแนวกินอะเฮาปรับความเร็วความช้าของคลิปเสียงมันก็สิเพี้ยนไปแบบเนี้ย มันก็สิบ่ถูกลิขสิทธิ์ สิออกไปถ่ายข้างนอกล่ะ คือว่านั่นล่ะค่ะมันไปยากเฮาเป็นผู้หญิง หิวข้าว <laughs> บางมื้อเฮ็ดแล้วเรียบร้อยสิตั้งอัน สิกินละสิถ่ายคลิปละ เขาเปิดเพลงมา หนูก็บ่ได้กินค่ะพี่น้องค่ะต้องนั่งถ่าให้เขาบอกว่าปิดเพลงมันก็ยาก หนูเลยไปเฮ็ดคลิปอันที่มันแบบว่า เฮ็ดแนวกินเอา
BVM กด
สดกัน
นี้
ครับ กินแต่ละเทื่อเนี่ย หนูต้องลุ้นว่าเขาสิเปิดเพลงบ่ เจ๊น้ำบ่ น้องนะ มันกินน้ำบ่ได้เพิ่นปวดแขว
แต่ที่ไหนเข้าได้ด้วยกัน
หึ มือเน้นตัว เป็นเพื่อนอ่ะ
กินมาจากไหน
ไม่ไงมันแก่แล้วบ่เนี่ย แก่แล้วค่ะ ขมอำลำดีครับ
เดี๋ยวมันจะพอกินเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันตอนตะกี้เนี่ยกัน
ยอดแซ่บ นั่นแหละค่ะหนูก็อาจจะเฮ็ดแบบเฮ็ดคลิปสลับกันเฮ็ดคลิปเฮ็ดแนวกินนำ กินโซนำ จังใดก็อย่าฝ่าเบื่อกันนะคะเด้อ อยู่ให้กำลังใจกันก่อน แก่ละ ขมเลยครับ
มาตรงนี้ คือตะดอกเออ
มันขมแบบนัวๆ
เนี่ยเมื่อ
นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ เสียงเพลงก็เริ่มมาแล้วหนูอยากมันติดลิขสิทธิ์อยู่กันคลิปนี้ อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวจะขอตัวลาส่ำนี้นะคะเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้ออย่าฝ่านี้พี่สายอย่าฝ่าเบื่อกันนะคะเด้อขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ลงก็